สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับสุดยอด Luxury MPV นะครับจากค่าย WEY G9 HI4 นะครับซึ่งเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับจากค่าย GWM Great Wall นะครับก็เรียกว่าเป็นรถที่เน้นความหรูหรา ไม่ว่าจะเป็นภายนอกเทคโนโลยีต่างๆนะครับเรียกว่ามากันครบครันรวมถึงความประณีตในตัวห้องโดยสารนะครับที่เรียกว่าคัดสรรวัสดุอย่างดีแล้วก็ Luxury สุดๆมาในรถคันนี้นะครับสำหรับเจ้า WEY G9 HI4 ครับ ครับสำหรับเจ้า WEY G9 HI4 นะครับก็มีความโดดเด่นก็คือตรงนี้นะครับกระจังหน้าเนี่ยจะออกแบบเป็น waterfall grille นะครับก็คือด้านบนใหญ่ๆแล้วเรียวลงมานะครับและตรงกลางเนี่ยนะครับก็จะเป็นโลโก้ของเขาแล้วก็มีคำว่า WEY แล้วก็มีตัวชื่อด้วยนะครับเป็นชื่อเมืองเป็นเมืองเกิดของท่านประธานที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะครับเป็นแบรนด์แรกนะครับของจีนที่ใช้ชื่อตาม ชื่อของท่านประธานนะครับก็เรียกว่าเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เขา ตั้งใจปั้นขึ้นมาเน้นความหรูหรา luxury แล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับเรียกว่าให้ได้ใช้กับรถที่มีความ luxury ในราคาที่จับต้องได้ในสไตล์ ของรถจีนนะครับ โดยตัวนี้นะครับจะเป็นโครเมียมรมดำนะที่โดยในเมืองจีนน่ะเขาจะเป็นโครเมียมแบบสว่างๆเลยนะครับแต่พอพาเมืองไทยเนี่ยเขาได้รับการปรับ ดีไซน์ตรงนี้ก็เหมือนกันนะเพื่อให้ดูมีความหรูหราแล้วก็พรีเมียมนะครับตัวไฟนี่เป็น LED นะครับตัวนี้เป็นช่องนะครับเป็นช่องลมนะครับเป็นช่องลมจริงๆนะเนี่ยเห็นไหมนิ้วเข้าไปได้ด้วยแล้วก็ลมจะออกด้านนี้นะครับด้านหน้านี่ก็คือลักษณะ MPV ทั่วๆไปนะครับที่เน้นความหรูหราแล้วก็ดูมีความพรีเมียมนะครับนี่นะครับเป็นมีเซ็นเซอร์ต่างๆมีมาหมดเลยนะครับตัวล้อนะครับตัวนี้มาพร้อมล้อขนาด18นะครับแล้วก็เป็นตัวมิชลินด้วยนะ ตัวนี้เป็นรถค่ายจีนแต่ทุกอย่างจัดเต็มพรีเมียมนะครับ ระบบต่างๆในรถเนี่ยมาเต็มนะครับด้านข้างก็มีประตูไฟฟ้านะนี่นะครับประตูไฟฟ้าสามารถเปิดได้นะเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับที่สามารถใช้งานได้ เหมือนทั่วๆไปเลยนะครับช่วงล่างของเจ้า WEY G9 นะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับด้านหลังเป็น ไฟริงนะครับนี่ประตูไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าทั้งสองด้านนะครับก็เปิดเข้าไปเนี่ยก็จะเจอกับเบาะคู่ที่แถวที่2นะครับที่เป็น Zero Gravity นะครับเรียกว่าเน้นการนั่งสบายนะครับสามารถผ่อนคลายได้ทุกการเดินทางนะครับตัววัสดุเนี่ยเป็นตัวหนังที่เรียกว่ามีคุณภาพ Nappa นะครับเรียกว่าทั้งตัวที่เราสัมผัสเนี่ยเป็น Nappa ทั้งหมดแล้วก็ตัดเย็บอย่างดีนะครับจะสังเกตได้นะครับว่า ภายในเนี่ยเราเข้ามาเนี่ยกลิ่นของรถเนี่ย แทบไม่มีกลิ่นหมังกลิ่นกาวเลยนะครับ เพราะว่าเขามีการตัดเย็บแล้วก็ออกแบบในการใช้งานเนี่ยเป็นวิธีพิเศษก็คือไม่ใช้พวกนี้ จะไม่มีสารตกค้างพวกนี้มานะครับ เรียกว่าตัวรถจะไม่มีกลิ่นเหมือนรถทั่วๆไป ตัวนี้เน้นพิเศษเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความหรูหราความพรีเมียมเนี่ยนะครับ นี่นะครับคือเมื่อขึ้นมานั่งนะตัวเบาะนี่นุ่มสบายมากนะครับ เพราะว่าเขามี layer ในการตัดเย็บเนี่ยหลายชั้นมากนะครับ จากที่ดู present มานะครับ ไม่ใช่แบบว่าเป็นฟองน้ำแล้วก็เป็นหนังไปเลยนะครับเขามีรูปแบบการเขาเรียกว่าอะไรการออกแบบการตัดเย็บที่ประณีตมาก ตัวเบาะนะครับ ทั้งตัวเบาะและตัวพนักเนี่ยสามารถปรับอุ่นเย็นได้นะครับ แล้วก็ ที่เขาบอกนะครับคือ Zero Gravity นะครับก็คือสามารถ
โปรดระมัดระวังเมื่อทำการปรับที่นั่งแถวที่สองเป็น
ปรับ นอนได้สบายๆนะครับ นะเนี่ยฮะ
Zero Gravity
นี่ครับเขาจะทำให้ปุ่มเดียวเลยที่มือเนี่ยตรงนี้นะครับ นะครับเหมือน เขาเรียกว่าอะไรดี ถ้าเป็นเครื่องบินก็เป็นชั้น First Class นะครับนี่นะนอนสบายนะครับ คือการออกแบบเขาคือเขาบอกแล้วว่าจะให้ตำแหน่งของหัวเข่าเนี่ยเท่าเสมอกับหัวใจนะครับทำให้เป็นท่านั่งที่สบายนะครับ ก็คือเนี่ยนอนไปแล้วคนขับก็ขับไปเราก็ นอนสบายนะครับ แล้วตรงนี้จะมีจอด้วยนะ จะมีจอ ทีวีนะครับ เป็นจอเขาเรียกว่าอะไรเป็นสามารถดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยนะครับ ครับ ก็นะครับนี่
โปรดระมัดระวังเมื่อทำการปรับที่นั่งแถวที่สองเป็น
นะครับ
Zero Gravity
คือปุ่มเดียวนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการใช้ตัว Zero Gravity ตัวนี้นะครับ ตัวเบาะที่เป็นปรับนอนอย่างนี้นะ เราก็สามารถปรับได้ สามารถปรับเอนปรับอะไรได้ปกติเลยนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังปรับขึ้นปรับลงได้หมดเลยนะครับ ก็เรียกว่าสะดวกสบายนะครับสำหรับการใช้งานเบาะนะครับ ก็เนี่ยเบาะสามารถกดปุ่มเลือกใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป่าลมร้อนเนี่ยสามารถบิดเปลี่ยนฟังก์ชันได้นะครับ ก็เรียกว่าสะดวกสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เป่าที่ ตัวที่เรานั่งนะครับ ที่พนักพิง แล้วก็มีนวดนะครับ มีนวดก็สามารถเลือกฟังก์ชันได้นะครับ เรียกว่าเนี่ยหลากหลายเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มที่เรียกว่าเนี่ยที่บอกแล้วกา Zero Gravity Seat นะครับ ก็คือกดปั๊บเนี่ย
โปรดระมัดระวังเมื่อทำการปรับที่นั่งแถวที่สองเป็น
นะ ครับ เนี่ย
Zero Gravity
เขาก็จะบอกว่าโปรดระวังในการปรับ เพราะว่าตัวนี้จะปรับอัตโนมัติแล้วจะยืดปื๊ดออกไปเลยนะครับ ก็ต้องระวังพื้นที่เอาเองนะครับ ว่าพื้นที่เหมาะสมแค่ไหนนะ แล้วเขาก็จะปรับนอนเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้เพื่อกลับตำแหน่งเดิมปึ๊บเนี่ยฮะ
โปรดระมัดระวังเมื่อทำการปรับที่นั่งแถวที่สองเป็น Zero Gravity
ซึ่งการทำงานแต่ละฟังก์ชันของเขาเนี่ยเขาจะมีเสียงนะครับ บอกตลอดว่าเขาทำงานอะไรอยู่นะครับ ก็เป็นการช่วยการปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยนะครับ จอจะพับออกมานะครับนี่นะครับพร้อมโลโก้นะครับ สามารถปิดเปิดได้นะครับ ครับ ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับส่วนหลังคาของเจ้า
แล้วก็
WEY G9 HI4 คันนี้นะครับก็จะมี2ท่อนนะครับเห็นไหมครับเนี่ยนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น moonroof นะครับก็เรียกว่าสามารถเปิดรับแสงได้สำหรับผู้โดยสารแถวที่2นะครับส่วนตัวผู้ขับขี่นะครับด้านหน้านี้จะเป็นซันรูฟนะครับสามารถเปิดรับลมรับแสงได้นะครับก็เรียกว่าสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยท่านที่หลายๆคนอยากรู้นะครับว่าคันนี้มีหรือเปล่านะคันนี้ก็มีนะตู้เย็นนี่เปิดงี้ปุ๊บนี่
ฟังก์ชัน
เลื่อนออกมานะครับสามารถเก็บเย็นเก็บร้อนได้นะครับสามารถตั้งจากเครื่องนี้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็มีคอนโซลนะครับนี่เป็นถาดปิดไว้แล้วก็สามารถเปิดมาแล้วก็เจอนี่ครับเป็นตู้แช่อีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งแยกกันนะครับมี2ชั้นนะครับเป็น2ชั้นนะครับ เรียกว่าสามารถเพลิดเพลิน ทุกการเดินทางได้พร้อมเครื่องดื่มที่เราชื่นชอบสบายๆเลยนะครับในส่วนของตัว ภายในตรงนี้นะก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามีการตกแต่งก็บอกอย่างที่บอกครับเน้นความหรูหรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นม่านนะสามารถเปิดได้ปิดได้นะครับตัววัสดุต่างๆเนี่ยเป็นวัสดุบุนุ่ม เรียกว่าแทบจะทั้งหมดนะส่วนที่เป็นแข็งๆนี่ก็ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นพวกลายไม้นะครับนี่เปิดมานี่ก็จะเป็นแบบเป็นที่วางนะครับที่วางสำหรับทำงานโน้ตบุ๊กหรือจะไว้สำหรับในการวางสิ่งของในการ กินเล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถทำได้นะครับก็แน่นหนานะนี่แน่นหนานะ ตีให้เลย <laughs> ตีให้เลย ถือว่าแน่นหนานะบางอันเนี่ยมันจะ ไม่แข็งแรงมันจะโยกงอกแงกงอกแงกได้อันนี้แข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะที่เห็นตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นประโยชน์ในการก้าวขึ้นก้าวลงนะครับซึ่งมีหลายระดับเลยนะเขาทำไว้ให้นะครับสำหรับเด็กก็จะอาจจะจับตรงนี้ผู้ใหญ่ก็จับตรงนี้ได้นุ่มเลยนะเขาบุนุ่มมาทั้งหมดเลยนะในสิ่งที่เราสัมผัสเนี่ยจะเป็นตัวบุนุ่มนะครับ นี่ครับ ภายในก็กว้างขวางนะครับ นะครับตอนนี้เราอยู่แถวที่2นะครับก็สามารถเดินผ่านตรงนี้ได้นะเดินผ่านตรงนี้ได้ ตัวเบาะของรถคันนี้นะครับจะเป็นระบบรางนะครับจะสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาเพิ่มพื้นที่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มพื้นที่แถวที่2เพิ่มพื้นที่แถวที่3ทำได้นะครับก็สามารถเลื่อนได้นะครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แถวที่3นะ แถวที่3ก็ต้องบอกเลยนะกว้างมากนะครับ เนี่ยเห็นไหมผมนั่ง อันนี้ผมเลื่อนไว้ประมาณหนึ่งนะก็ถือว่าตรงข้างหน้านี่เขาก็นั่งสบายของเขาแหละนะครับและอันนี้ก็คือ ต้องบอกเลยว่าเบาะหลังเนี่ยเป็นเบาะที่เน้นใช้งานได้จริงเลยส่วนใหญ่เราจะเห็นแบบเล็กๆแล้วก็ปรับพับ อย่างเงี้ยซึ่งมันไม่สามารถนั่งได้สบายหรอกนะครับอันเนี้ยนั่งได้สบายมีที่วางแก้วมีม่านด้วยนะมีม่านนะครับสามารถยกขึ้นยกลงมีช่องแอร์มีมือจับนะครับมีมาครบนะครับเนี่ยฮะเรามองไปนะครับ มีช่องแอร์มีมือจับทุกตำแหน่งนะครับปรับแอร์ได้ซึ่งก็คือเป็นแอร์ที่ปรับมือผมว่าอย่างนี้ดีแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นไฟขาวด้วยนะครับ หลังคานี่เราเปิดไว้นะเห็นไหมเป็น Moonroof นะครับก็เรียกว่าสามารถรับแสงได้นะครับนี่ตรงนี้กว้างขวางมีจุดชาร์จต่างๆให้นะครับเดี๋ยวนี้มีทุกตำแหน่งอยู่แล้วนะครับเป็นรถที่เน้นการเดินทางความสุขสบายนะครับเบาะนี้ก็นุ่มนวลนะครับมีเบาะตัดเย็บแล้วก็เรียกว่า สวยงามนะครับสวยงามตัวเนื้อเบาะเนี่ยอย่างที่บอกแหละครับเป็นนุ่มๆนะครับเป็นเนปป้าที่เรียกว่าจุดที่เราสัมผัสเนี่ยจะนุ่มนวลปานีตในการใช้งานในการตัดเย็บมานะครับเพื่อให้เราสัมผัสถึงความหรูหราและก็สบายนะครับตัวนี้จะเป็นภายในสีเทานะครับสีเทาซึ่งน่าจะเหมาะกับคนไทยนั่นแหละนะครับเพราะใน present เขาจะมีสีขาวด้วยนะแต่บ้านเราน่าจะเป็นสีเทาก็เรียกว่าดูแลทำความสะอาดง่ายนะครับนี่คือด้านหลังของเจ้า WEY G9 HI4 ครับ นี่ครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเวลาจะเลื่อนตำแหน่งเนี่ยอยู่ตรงใต้มือนะเอามือล้วงไปปุ๊บยกปุ๊บนี่นะครับเพิ่มพื้นที่คือเราเลื่อนเข้ามาเนี่ยพื้นที่ด้านหลังที่เราสามารถเก็บของเนี่ยก็สามารถเก็บได้มากยิ่งขึ้นถ้าเราพับก็เพิ่มพื้นที่ในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ความสุขสบายก็อยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวนี้เป็นระบบรางเห็นไหมเป็นระบบรางในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยจะสะดวกแล้วก็ ใช้งานง่ายนะครับสะดวกสบายในการเพิ่มพื้นที่แล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบในการใช้งานของเจ้ารถคันนี้ครับ นี่เป็นประตูไฟฟ้านี่สามารถลงได้ นะ ด้านหลังก็มาในแนวของสไตล์ของเวเขานะครับไฟ จะเป็นไฟเป็นแถวเป็นริ้วมา3แถวนะครับแล้วก็ตัวนี้นะจะเป็นไฟที่เชื่อมต่อกันไปยาวเลยนะครับ ด้านหลังนะมาดูฝาท้ายกันบ้างนะครับนี่นะครับเป็นโลโก้ ฝาท้ายนะครับด้านท้ายก็จะมีพื้นที่เก็บของถ้าเราตั้งเบาะเนี่ยก็จะพอประมาณหนึ่งนะครับสามารถวางของวางกระเป๋ากอล์ฟได้ประมาณหนึ่งแหละนะครับซึ่งทุกคันเป็นอย่างนี้หมดนะครับไม่ต้องสงสัยว่าคันอื่นจะกว้างกว่าคันอื่นจะแคบกว่า ทุกคันประมาณนี้หมดถ้ามี3แถวเพราะว่ารถอย่างเงี้ยเขาเน้นนั่งสบายนะครับเน้นนั่งสบายเพราะฉะนั้นการไปไหนการขนของก็อาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับแต่ก็แน่นอนครับถ้าเราต้องไป สบายจริงๆนะผมว่าคันนี้ควรเดินทางสัก4คน4หรือ5คนนะเพราะว่า1 2 3 4แล้วนั่งนี่แล้วก็พับเบาะนี่จะได้เก็บของเพิ่มได้นะครับนี่ก็คือความสุขสบายของเจ้า WEY G9 HI4 นะครับก็เรียกว่าเป็นอีก ทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถในสไตล์ของ MPV นะครับที่เน้นความหรูหรานะครับมาเราไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับลำโพง เอาหมอที่เรียกว่าเป็นลำโพงคุณภาพดีเลยนะเสียงแบบอลังการนะครับนี่ การตกแต่งภายในก็ถือว่ามาพร้อมกับเขาเรียกว่าอะไรดีวัสดุบุนุ่มนะครับที่เรียกว่า เนียนมือนะครับแล้วก็ให้โทนสีที่ ผมว่าน่าจะชื่นชอบกันแหละ เพราะว่าเป็นสีไม่ได้ฉูดฉาดมาก แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ คอนโซลต่างๆ ก็มีตำแหน่งการใช้งานมาเรียกว่าหลากหลายนะครับ ตรงนี้มีช่องข้างล่างสำหรับเก็บของได้ด้วยนะครับ แล้วก็เสียบชาร์จได้ หน้าจอก็ขนาดใหญ่ 2 จอเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวกระจกมองหลังตัวนี้เป็นแบบกล้องนะครับ เพราะว่ารถประเภทนี้บางทีถ้ามีผู้โดยสารหรือ เราใช้งานเนี่ยอาจจะ มองกระจกหลังนะอาจจะ บดบังทัศนียภาพนะครับ ทัศนวิสัยก็เป็นกล้องมาแทน ก็เรียกว่าไม่ว่าจะมีการนั่งหรือการขนของ ก็ไม่ได้มีผลกับการใช้งานนะครับ สามารถมองเห็นข้างหลังอย่างชัดเจนนะครับ เบาะไฟฟ้าที่บอกครับเป็นเนปป้านะครับ นุ่มมือนะครับ แล้วก็มี พัดลมนะครับ ปรับอุ่นร้อนได้ด้วยนะครับ ด้วยความที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี PHEV Hi4 นะครับ ก็เรียกว่าเป็น แบตเตอรี่นะที่มีขนาดใหญ่วิ่งได้ 170 กิโล ก็สามารถชาร์จไฟได้ปกติเลยตรงนี้นะเห็นไหมรูชาร์จก็ไททูทั่วๆไปที่เราเห็นนี่แหละ สามารถ ใช้งานได้แล้วก็ รวมแล้วระยะทางในการเดินทางนี่ก็เป็นพันกิโลนะต่อการชาร์จหนึ่งครั้งกับน้ำมันเต็มถังนะครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เดี๋ยวเราดูข้างหน้ากันต่อนะนี่ นะครับ ภายในของด้านหน้านะนี่ก็เรียกว่า ตามสไตล์ครับหรูหราใช้งานนะครับพวงมาลัยในสไตล์นี้เราเห็นบ่อยมากในรถที่เป็นสไตล์ที่มาจากจีนนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยครับก้านคู่นะสองสองนี้นะครับ ก็ปุ่มปรับต่างๆ ก็อยู่นี่นะครับอยู่นี่นะครับ เมื่อเราก้าวเข้ามานั่งนะ ต้องบอกเลยว่าตำแหน่งการนั่งเนี่ยถือว่าสูงแล้วก็มองเห็นข้างหน้าได้ชัดเจนนะครับ เรียกว่าตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยตรงนี้อาจจะกว้างเป็นสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นในสไตล์ของรถ MPV จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นนะครับ โดยข้างหน้าเราเนี่ยก็จะมีจอ Head Up Display ที่ขนาดใหญ่มากเลยนะครับ ก็สามารถแสดงข้อมูลได้ชัดเจนเนี่ยมันจะเห็นนะ ถ้ามองน่าจะเห็นนะครับในกล้องเนี่ยเห็นนะแล้วก็มีหน้าจอนี้ที่ใหญ่ ปกติแล้วถ้าหน้าจอนี้ใหญ่แล้วนะครับ หน้าจอนี้จะไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่า อันนี้ให้มาอลังการจัดเต็มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีshortcut มาด้วยนี่ไหมมีพวกพัดลมแอร์เนี่ยมาอยู่ข้างนอกไม่ต้องเข้าไปที่หน้าจอทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องเข้าไปหน้าจอทั้งหมด หน้าจอเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้แบบ 3D นะเห็นไหมนะครับ ชัดเจนแล้วก็เรียกว่าสามารถใช้งานได้ราบลื่นนะครับ เรียกว่ามาเต็มนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ มีมาเพียบนะดูกล้องหน่อยแล้วกันนี่นะกล้อง 360 องศาเนี่ยชัดเจนนะครับ และสามารถ ปรับเปลี่ยนได้ตามมือเราเลยนะครับ เราอยากดูมุมไหนมุมไหนได้หมดนะครับ และที่สำคัญนะคันนี้มีระบบช่วยจอดด้วย ซึ่งเป็น ความพิเศษของทางรถจาก Great Wall อยู่แล้ว GWM แล้วนะครับ ก็คือสามารถถอยจอดเองได้ไม่ว่าจะเป็นเทียบข้าง ถอยหลังเข้าหรือแนวเฉียงนะครับ คันนี้มีมาให้เหมือนกันครับ ก็ประมาณนี้นะครับภายในเนี่ยคือผมว่าความหรูหราของรถคันนี้ของเจ้า WEY G9 HI4 เนี่ยจะอยู่ที่แถวที่2นะครับเน้นความสะดวกสบายแถวที่ 2 ก็คือ Zero-Gravity Seat นะครับก็เรียกว่าเน้นนั่งสบายนะครับปรับเปลี่ยนอิริยาบถทุกการเดินทางได้สบายๆเลย ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันในรถกลุ่มพรีเมียม Luxury ของ MPV ครับ พลังของ WEY G9 HI4 นะครับก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน Hi4 ที่เรียกว่าเป็น Hybrid Intelligent 4 Wheel Drive นะครับของทาง Great Wall นะครับก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดพร้อมมอเตอร์ 2 ตัวนะครับหน้าหลังครับพร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะนะครับก็ตัวนี้นะครับสามารถให้แรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ 442 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 642 นิวตันเมตรนะครับนี่คือเป็น รวมๆมาให้เลยนะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่อยู่ใต้ ตัวรถนะครับ 44.28 กิโลวัตต์อาวครับรองรับการขับขี่ไฟฟ้าล้วนๆนะครับต่อการชาร์จเต็มนะครับ 170 กิโลเมตรนะครับก็สามารถชาร์จไฟ DC Fast Charge 60 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ AC นะครับ 6.6 กิโลวัตต์นะครับมาพร้อมโหมดการขับขี่ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น EV Mode HEV Mode รวมถึงโหมดการขับขี่ Eco Normal Sport Snow แล้วก็ All Wheel Drive Mode นะครับเรียกว่าครบครันนะครับสามารถใช้งานได้ครบครัน ตอนนี้ก็ตามสไตล์ของเรานะครับไปดูใต้รถกันว่าเขามีอะไรยื่นลงมาหรือเปล่าเพราะรถคันนี้มีแบตเตอรี่นะจะมีอะไรยื่นลงมาหรือเปล่านี่ ปึ๊บเห็นไหมเฮ้ยไม่มีอะไรเลยนะครับนี่แบตเตอรี่อยู่นี่นะครับอยู่นี่ อยู่นี่นะครับก็มีการติดตั้งเรียกว่าไม่ได้ยื่นลงมาเลยสามารถใช้งานได้เหมือนรถ MPV ทั่วๆไปนะครับไม่ต้องกลัวอะไรเพราะเขามีการซีลแบตเตอรี่มาหลายชั้นเหมือนกันนะในการป้องกัน เรียกว่าทั้งแรงกระแทกทั้งกันน้ำกันอะไรเนี่ยเขา มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกว่าใช้งานกันสบายๆในสไตล์ของรถ MPV ทั่วๆไปครับและนี่ก็คือเจ้า WEY G9 HI4 นะครับ รถ Luxury MPV อีกหนึ่งรุ่นนะครับจาก GWM นะครับที่เรียกว่ามาพร้อมกับเทคโนโลยี Hi4 นะครับเป็นระบบที่ล้ำสมัยแล้วก็เป็นเจเนอเรชันล่าสุดของทาง Great Wall นะครับที่ใส่มาในเจ้า WEY G9 HI4 ตัวนี้นะครับนอกจากนี้นะครับเบาะก็สามารถปรับได้แบบ Zero Gravity นะครับเรียกว่าสะดวกสบายและยังมาพร้อมกับระบบ ปฏิบัติการต่างๆที่อำนวยความสะดวกครบครันเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือเจ้า WEY G9 HI4 ครับ